ของข่าวบันเทิงนะคะคราวนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปย้อนอดีตกับละครเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู๋ไค่มีอดีตด้วยเห็นไหมคะคอเรื่อง้าหน้าผมเลยค่ะฉากนี้ก็เป็นฉากที่บอกดูย้อนไปดูอดีตของลักกี้เมื่อกี้เขาชื่อเชื่อดวงใช่ไหมเขาเขาเป็นใครมาจากไหนเจ้ากรรมนายเวรเขาเป็นใครเนี่ยนะคะขาวสบายเหลืองใช่ค่ะเปียดคาแรคเตอร์กันไปทุกคนเลยทีเดียวนะคะอือ่ะไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะคะอดีตของ

ขอมากเลยไม่ได้เล่นบทกี๊ดกีดแบบนี้แบบมานานมากสนุกไว้สนุก <ไอ S 1> พี่ต่อบอกว่าที่ถ่ายมาทั้งหมดอ่ะเปลี่ยนเป็นถ่ายใหม่เป็นแบบพาทอดีตหมดเลยก <st> ็คือในเรื่องลัคกี้ไปดูดวงหมาแล้วเขาก็เล่าว่าทําไมเอ๊ะพวกเราต้องมาพัวพัน,ววกน,ววน,น,นกันในชาติปัจจุบน<ฮ>ันเพราะว่าอดีตเนี่ยเราเนี่ยได้ทํากรรมกักบเขาไเยอะก็เลยเล่ามาถึงพาทอดีตะค่ะซีนเดียวแต่ว่าเหนื่อยมากคือแบบต้องแบบด้วย ด้วยเขาเรียกอะไรเป็นพาร์ทอดีตคำพูดก็คาแรคเตอร์ก็ไม่เหมือนใช่ก็เวลาแบบพูดเหมียวคุณพี่อะไรอย่างเงี้ยก็แปลกๆใช่แล้วก็จะสลับกันในเรื่องก็หรือเป็นนางเอกแนลแล้วในยุคสมัยนั้นเราก็มีเล่นของอนี่ก็เล่นของให้สามีรักสามีหลงกลับมารักเราให้ได้ฝากเรื่องดวงแบบนี้ไม่มีจู่ด้วยนะครับถ้าใครอยากดูฉากสนุกเป็นมาลีครับแล้วก็ถ้าใครอยากดูฉากสนุกสนุกตลกตลกอย่างนี้นะครับก็ มีอีกเยอะมากๆเลยในเรื่องต้องคอยติดตามดูนะครับี่ต่งแบบนี้สวยกว่ามินนะไม่ต้คนชมติดตามได้นะครับผม <c oughs>